วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองการนำความร้อนของวัสดุ
วัสดุแต่ละชนิดที่เราจะใช้ 1. ตะเกียบไม้ 2. หลอดพลาสติก 3. แท่งโลหะ 4. แท่งแก้วคนสาร
5. ดินน้ำมัน 6. บีกเกอร์ 250 มิลลิลิตร
7. น้ำร้อนซึ่งมีอุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียส
วิธีการทดลอง ปั้นดินน้ำมัน 4 ก้อนให้ขนาดเท่ากัน
ต่อไปเราจะเอาดินน้ำมันมาติดที่ปลายของวัสดุ
หลังจากนั้นเราจะเทน้ำร้อนในบีกเกอร์ 200 มิลลิลิตร
หลังจากนั้นเราจะใส่ วัสดุที่เราใส่ดินน้ำมัน รอประมาณ 5 นาที ครบเวลา 5 นาทีแล้ว
ดูตะเกียบกันค่ะ สภาพดินน้ำมันบนตะเกียบยังคงเหมือนเดิมบนตะเกียบสัมผัสดูแล้วว่าไม่ร้อน
อันนี้หลอดพลาสติกดินน้ำมันยังคงเหมือนเดิม สัมผัสบนหลอดไม่ร้อน
แท่งโลหะที่น้ำมันบนแท่งโลหะมีความละลายแล้วที่วัสดุร้อน
แท่งแก้วคุณสาดินน้ำมันยังคงเดิมบนวัสดุไม่รู้สึกร้อน
ผลการทดลองในวันนี้สรุปได้ว่าวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้ดีที่สุดคือแท่งโลหะสำหรับการทดลองวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ บาย